ในขอโทษครับ ในธนาคารกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกนะครับ ธนาคารกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก เป็นความร่วมมือของกลุ่มธนาคารกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกครับ จะตั้งขึ้นเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์ระหว่างธนาคารกลาง สิบเอ็ด เขตครับ ได้แก่ ออสเตรเลีย จีน ฮ่องกง อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย นิวซีแลนด์ ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทยนะครับ ส่วนต่อไปเป็นกิจกรรมหลักของกลุ่ม อี เอ็ม อี เอ พี หรือว่าของกลุ่มธนาคารกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกนะครับ เป็นเวทีการประชุมในระดับต่างๆ สามระดับ ดังนี้ก็คือ หนึ่ง การประชุมระดับผู้ว่าจะตั้งขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อมูลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจรวมทั้งการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายในการดำเนินงานต่างๆครับ
สองนะครับ การประชุมระดับรองผู้ว่าการนะครับ มีกำหนดการประชุมปีละสองครั้งนะครับ เพื่อทบทวนภาวะเศรษฐกิจและระบบการเงินของสมาชิก สาม คณะกรรมการด้านเสถียรภาพการเงิน อี เอ็ม อี เอ พี นะครับ เป็นคณะกรรมการซึ่งจัดตั้งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ โดยมีรองผู้ว่า